สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินครับผมพามาดูรีวิวนะครับคันนี้เป็น รถ SUZUKI CIAZ นะครับ SUZUKI CIAZ นะครับผมตัวนี้ วันนี้นะครับลูกค้าจากโซนรังสิตนะครับจัดล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็น ล้อแท้นะครับ Cosmis นะครับ เอ็กซ์ ที ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับหรือว่าลายเวลนะครับตัวนี้ก้านดำนะครับ ขอบก้านเงานะครับแล้วก็ขอบก้านนะครับแล้วก็ขอบล้อนะครับเป็นสีไดทองอ่อนนะครับ ไดทองอ่อนนะครับบอกเลยว่ายังแจ่มเลยครับชุดนี้สเปคล้อนะครับขอบ สิบเจ็ด นะครับกว้าง เจ็ดจุดห้า ออฟอยู่ที่ สามสิบ นะครับใส่แล้วล้นนิดๆใช้คำว่าพอดีซุ้มดีกว่าครับผมเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ สำหรับ SUZUKI CIAZ นะครับใส่แล้วประมาณนี้ครับไม่ล้นนะครับ พอดีซุ้มนะครับ ออฟโหดมากนะครับให้ดูรีวิวกันจะๆนะ ออฟโหดมากเลยครับ สีสวยครับคันนี้คันนี้รถลูกค้านะครับจัดใส่สปริงโหลดมาด้วยทรงก็เลยสวยเลย ดูรีวิวรอบคันนะครับ รีวิวจากทางร้านเติร์กแม็กซิ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม รถลูกค้าจากโซนรังสิตครับสวยจริงๆครับดูดูดู ใส่ล้อตัวนี้สวยมากๆครับผม รีวิวรอบคันนะครับเป็นรอบคัน SUZUKI CIAZ นะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ โดยรวมแล้วสวยเลย พอดีครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวทางร้านเราจะลงภาพนิ่งให้ทางหน้าเพจนะครับยังไงก็ฝาก ลูกค้านะครับกดไลค์กดแชร์หรือว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยในการทำคลิปต่อไปนะครับในการรีวิวรถแต่ละรุ่นแม็กแต่ละลายนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีช่องทาง YouTube เติร์กแม็กซิ่งบางปะอินด้วยนะครับผม ยังไงแล้วเดี๋ยวฝากลูกค้าเข้าไปติดตามชมมันด้วยนะครับ